สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมธานี Travel and Eat อีกแล้วนะครับวันนี้ผมพามาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราก็จะมาไหว้พระกันครับ แล้วก็จะมาร้านอาหารประจำที่ผมมาตลอดเลยครับ ถ้ามาที่นี่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฝนตกไปครับ ไปลุยกันเลย เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อนดีกว่าอันนี้ ครัวย่าบัวนะครับ ผมริมแม่น้ำป่าสัก ไปดูข้างในกันเลย
อะไรอะใส่น้ำเหรอ
ใช่ ก่อนอื่นนะครับ ก็ล้างมือกันก่อนนะครับ ที่ล้างมือตรงนี้ครับ กินน้ำรอไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ได้อาหารครบแล้วนะครับ เรามาลุยกันเลย เนี่ยครับ หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ น่าทานไหมครับ อันนี้ปลาทับทิมลุยสวนครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แกงจืดหมูสับ แล้วก็เป็นส้มตำปู โอเคครับ ไปลุยกันเลย นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ อร่อยครับ สุดยอด ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดกัน ไป วัดแรกที่เราจะไปคือวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ฝน ลงมาอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับข้างหน้าไปลุยดูกันเลยไป ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับ เพราะว่าขับรถมาไม่ไกลครับ เพราะร้านอยู่แค่ฝั่งตรงนู้นครับ คือจริง ๆ ก็อยู่ติดกันนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น ทางโค้งน้ำนะ เราต้องขับรถอ้อมมานิดนึง ไปครับเราไปดูบรรยากาศภายในวัดกัน คนก็ไม่ค่อยเยอะแต่ปัญหาติดอยู่ฝนครับผม ตอนนี้ไปครับไปดู งั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าอุโบสถกันนะครับ แต่ว่า ข้างในน่าจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปนะครับไป ภายในอุโบสถนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปด้านในพระอุโบสถนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาให้ถ่ายได้แล้วครับ ก็ทั้งถ่ายรูปแล้วก็บันทึกวิดีโอได้เลยครับ เดินรอบๆ เป็นอุโบสถที่ใหญ่มากเลยครับ สมัยอยุธยานะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะพาไปวัดต่อไปกันเลยนะก่อนจะไปเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าโค้งน้ำวัดพนัญเชิงนะครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อนนะมีข่าวเล่าลือว่า จริงๆวัดนี้ก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าวัดพระนางเรือล่มนะครับ เพราะว่า พระมเหสีในรัชกาลที่5นะครับ มีเรือมาล่มตรงนี้ครับ แล้วไม่มีใครกล้าช่วยครับในสมัยนั้น เพราะว่ามีกฎไว้ว่าห้ามแตะต้องตัวนะครับ ก็เลย ได้เสียชีวิตที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครช่วยได้ ก็คือ พระนางลำไพพันนีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้า ท่านไหนมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ นั่งสองคนได้ไหมลุง
ได้ครับได้ครับ
<laughs>
เอาได้อยู่ปะ
ได้ครับ
เอาลุงจะขับรถไหมคะเนี่ย
ขอโทษครับ
หนูสบายครับ
หวานเธอใหญ่จัง
มันเถอะเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาที่วัดพระศรีสันเพชรนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ลุงแกไปส่ง ไปกัน ไปดูกล้องเรากลับ ใช่ครับไปนะ ตอนนี้เราก็พามาที่วัดพระศรีสันเพชรนะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็สิ่งก่อสร้างภายในนี้นะครับ ไปกันเลยครับ ครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ อากาศไม่มีแดดออก ฝนตกปล่อยๆแต่ว่าร้อนมากครับอบอ้าว นี่ก็ นะครับ มีเหลือซากปรักหักพัง ตามที่เห็นเลยเพื่อนๆ วัดพระศรีสรรเพชญรัตนศาสดาราม ถ้าใครผ่านมาที่นี่ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ มีค่าเข้าอยู่ 10 บาทครับสำหรับคนไทยแต่ว่าต่างชาติไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เราก็จะพามานั่งช้างกันนะครับ ไปดูเลยครับ บุญรอดมาแล้ว
ป้า
มีครับพี่
ป้าจับหน่อย
ให้มือหน่อยจับอ่ะ หลังที่โย จะร้องทำไมนะ ร้องไห้เลยทั้งนั้นนะ พี่ขาด
ทำไมป้าพูดอย่างนี้
พี่มาแล้ว เขาจะถ่ายรูปให้เป็นไงบ้างครับ
ก็สูงอยู่นะคะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่นั่งช้าง
พามาชมวิวครับบน จุดนี้โอ้ ยอด
อ๋อ
แต่วันนี้เพิ่งออกไปก็หายไงน่าจะถูกกันเยอะ <laughs> แม่บ้านพวกความไงถูก
โอ้
<laughs> ต้องกินมาแล้วเท่าไหร่เนี่ยพี่
หมดแล้ว หมดแล้ว
ตอนนี้ก็ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราก็พอแล้วครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจสวัสดีครับ